สำหรับ sound test ที่ใช้ test ครั้งนี้นะครับผม นะครับเดี๋ยวลองฟังดูครับ ไม่เปิดชุด sub นะครับเอาแค่ชุดกลางแหลมนะครับ รบกวนลูกค้าใส่หูฟังดูนะครับ ตอนนี้เป็นสัญญาณ full range นะครับผมที่ผมเปิดอยู่นะครับ ไม่ได้ตัดความถี่ต่ำออกนะครับ ผมเพราะผมมีเสียงกลาง 10 นิ้วด้วยนะครับ 10 นิ้ว 8 นิ้ว 6 นิ้ว 4 นิ้วนะครับผมเปิดรวมกันหมดเลยนะครับ ไม่มี network นะครับผม ต่อรวมหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองตัด high pass ดูนะ ลูกค้าใส่หูฟังลองฟังดูนะครับ นะครับ ลูกเคาะก็จะชัดขึ้นนะครับ ถ้าเปิด full range นะครับ ก็จะได้ยินเนื้อของเบสเข้ามาด้วยนะครับ ทีนี้ ตัดเป็น high pass ทีนี้ดึงชุด sub ขึ้น เบสค่อนข้างที่จะนุ่มแรงนะครับ เบสปรับนุ่มแข็งได้นะครับ อันนี้ไปแข็ง กลับมานุ่ม นะครับผมก็จะประมาณนี้นะ ตัวนี้เป็นปรีโมรุ่นรากหญ้านะครับผมลูกค้าท่านไหนที่หาไปเปิดช่วงปีใหม่นะครับผมตัวนี้เหมาะเลยนะครับนะลูกค้ามี pre ไมค์หรือมีมิกเซอร์อยู่แล้ว เอาจาก pre ไมค์สัญญาณจาก pre ไมค์หรือสัญญาณจากมิกเซอร์นะครับวิ่งมาเข้า pre ของผมนะครับออกไป power แจ่มๆได้เลยนะครับเบสแน่นๆกลางแหลมชัดๆพุ่งๆนะครับตามที่ลูกค้าได้ฟังไปเลยนะครับนะท่านไหนที่สนใจนะครับเบอร์โทร 0849644001 นะครับ 0849644001 นะครับผมโทรมาสอบถามก่อนได้ หรือไม่ก็ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้นะครับผมมาขอรายละเอียดได้เลยนะครับนะไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ ผมปรึกษาได้นะครับ หรือว่ามีปัญหาอะไรยังไงก็ปรึกษาผมได้เลยนะครับในเรื่องของเครื่องเสียงรถยนต์นะก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดติดตามทางช่อง JKT Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ